ช่วยหาไอเดียการทำคลิปใน TikTok โอ้โห มาเป็นชุดเลยทุกคน ตัวนี้คือ Black Shark S one Pro Ai Smartwatch โอ้โห Black Shark ทำ smartwatch ด้วยทุกคน และไม่ใช่ smartwatch ธรรมดานะ เป็น เอ ไอ Smartwatch ต้องบอกว่าเทรนด์เทคโนโลยี เอ ไอ ตอนนี้กำลังมาแรงนะ และเริ่มมีบทบาทกับอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน และตอนนี้ก็ได้มาอยู่ใน smartwatch ตัวนี้ Black Shark S one Pro ซึ่งใน smartwatch จะมี Chat จี พี ที ด้วย โอ้โห ทันสมัยไหม นี่ผมยังไม่เคยเห็นแบรนด์อื่นมีเลยนะ ในชื่อของ Black Shark เนี่ย หลายๆ คนน่าจะคุ้น เพราะว่า Black Shark เป็นเครือของทาง Xiaomi ที่เน้นทำในส่วนของ Gaming Phone ดีไซน์นี่อย่างเข้ม เท่ดุดัน ตรงขอบใช้วัสดุของ zinc alloy อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะรีวิวกัน มาดูที่ตัวกล่อง อืม กล่องสวยเหมือนกันนะ Black Shark S one Pro แกะกล่องออกมา นี่แกะเลย ตั้งไว้แบบนี้ อ่า สวยไหม ผมเพิ่งเก็บเมื่อกี้เองทุกคน <laughs> จริงๆใส่มาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่เอามาแพ็คให้ดูใหม่นะครับ นี่เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะทุกคน สำหรับสายชาร์จนี่เป็นแบบ wireless นะทุกคน สายชาร์จเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ดูไม่ธรรมดาเลยนะ อันนี้สายชาร์จแล้วมี อีกอันนึงก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน อ่ะ โอ้โห เยอะแยะเลย สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มาดูที่ตัว smartwatch นะ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องก่อนเลยนะ นี่ Black Shark มาดูรอบๆของตัว smartwatch กันก่อนเลยนะครับ ดูนะ ดูดีไซน์นะทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีขอบนะทุกคน แต่จริงๆตรงนี้เรียบไปหมดเลยนะ เรียบสนิทเลยอะ ตัวนี้นะที่เป็นวัสดุ zinc alloy และทำให้ตัวเครื่องนี่ดูเท่ดูเข้ม โคตรเท่อะทุกคน ยิ่งมีคำว่า Black Shark นะ ยิ่งดูเท่อะ มาดูที่ปุ่มกันก่อนนะครับ ปุ่ม Home นี่ตรงนี้เม็ดมะยม ปุ่ม Sport Mode หรือว่าโหมดกีฬา สำหรับโหมดกีฬาเขาจะมีให้เราเลือกมากกว่า หนึ่งร้อย โหมด โอ้โห อย่างเยอะ สายเป็นซิลิโคน สำหรับสายถอดเปลี่ยนได้ เขาจะมีสลัก เราสามารถถอดสายเปลี่ยนได้ ดูเซ็นเซอร์นะทุกคน เรียกว่ามาครบ มันจะดูนูนๆลื่นๆนะครับ เวลาที่เราใส่เนี่ย มันไม่ระคายเคือง แล้วก็จะมีลำโพงนะครับ นี่ลำโพงอยู่ตรงนี้ทุกคน ลำโพงอยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้สามารถโทรออกได้รับสายได้ หรือว่าเป็นลำโพงก็ได้นะ เราเปิดเพลงที่มือถือให้มาดังที่ตัว smartwatch ก็ได้ เวลาที่เราคุยสายผ่าน smartwatch เขาจะมีระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี ด้วย ก็คือตัดเสียงรบกวนขณะโทรนะครับ ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว จอ AMOLED สีสันสวยสด มาดูโหมดต่างๆนะครับ มีอัตราการเต้นหัวใจ ออกซิเจนในเลือด ตรวจสุขภาพการนอน โหมดกีฬา บันทึกการเล่นเกม บันทึกกีฬา เมนูการโทร นาฬิกาปลุก พยากรณ์อากาศ นาฬิกาจับเวลา จับเวลา ดนตรี ถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ด้วยนะ การฝึกหายใจ ความดัน หาโทรศัพท์ เครื่องมือ ตลาดหุ้น สุขภาพผู้หญิง ผู้ช่วยเสียง และตัวนี้นะครับ ไฮไลท์ของเครื่องรุ่นนี้เลยนะคือมี Chat จี พี ที ในส่วนของ Chat จี พี ที อันนี้เราต้องลงทะเบียนจ่ายเงินนะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างการใช้งานคร่าวๆให้ดูนะครับ หลังจากที่เราใส่ เอ พี ไอ Key เสร็จแล้วก็จะสามารถใช้งาน Chat จี พี ที ได้ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของมือถือให้มาที่แอปของเขานะ แล้วก็เข้า Chat จี พี ที รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมใช้งานให้ดูนะ อ่า ลองดูนะ แล้วก็กดนะครับ ช่วยสรุปประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้ระบบก็จะทำการ process เดี๋ยวมาดูกัน นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วทุกคน อันนี้เขาจะแปลคำพูดของผมเป็นภาษาอังกฤษ แล้วดูนะครับ ข้อมูลที่ออกมา นี่ สรุปประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา มาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ อ่าผมคัดลอก นี่มาที่ Google แปลภาษากดวาง นี่เป็นสรุปให้อย่างนี้เลยนะ ดูดิ แม้จะล่มสลายแต่พระนครศรีอยุธยายังคงเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรมของไทย ดูเขาสรุปนะทุกคน น่าใช้ไหมนี่นี่เรายังไม่พอทุกคน นี่นี่ผมให้ดูอีก เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะ ช่วยหาไอเดียการทำคลิปใน TikTok กดส่ง โอ้โห มาเป็นชุดเลยทุกคน แนวทางในการทำคลิป TikTok ทางบ้าน สร้างคลิปการทำความสะอาดห้อง การตกแต่งบ้าน หรือการปรับปรุงบรรยากาศในบ้านของคุณ ข้อสอง อาหาร สร้างคลิปการทำอาหารอร่อย หรือเมนูจานเด็ดของคุณ โอ้โห นี่ เขาทำได้ขนาดนี้เลยนะ เราสามารถทัชที่ตัวหน้าจอได้ รูปแบบการใช้งานก็มีหลากหลายนะ นี่ ดูนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่สามรูปแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมเลือกแบบเดิม สามารถใช้ตัว smartwatch เป็นรีโมทในการเปิดเพลงจากมือถือได้ นี่นะครับ มีตัวต่างๆนานา เรียกว่าครบ อันนี้พยากรณ์อากาศ เราสามารถเอาอันที่เราชอบขึ้นมาได้ด้วยนะ อย่างผมจะเอาวัดความดันเพิ่มขึ้นมา เมนูการโทร ดูนะครับ นี่วัดความดัน เมนูการโทร โอ้โห โทรออกได้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานผ่านแอปกันบ้างนะครับ เราจะใช้แอปตัวนี้ Sharkware ที่ผมเอาไปใช้งานมานะ เป็นยังไงบ้าง มีวัดการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด วัดการนอน นี่การนอนนะครับ ผมต้องบอกว่าจริงๆผมใช้งานมาประมาณ เจ็ด วันแล้วนะ แต่พอดีผมย้ายเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้มันไม่ได้ตามมา ก็เลยขึ้นแค่ สอง วันนะ นี่โหมดกีฬานะครับ โหมดกีฬาเราสามารถใช้ จี พี เอส ได้ด้วยนะ ผมจะบอกว่าที่ตัว smartwatch จะไม่มี จี พี เอส ในตัว แต่เราสามารถใช้ จี พี เอส ของมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะ สมมุติว่าเราไปออกกำลังกายแล้วเราไม่ได้เอามือถือไป เวลาการใช้งานก็จะประมาณแบบนี้นะครับ เราก็กดไป ก็จะมีตัวจับสเต็ปการเดิน การเผาผลาญแคลอรี่ อัตราการเต้นของหัวใจ เวลา ระยะทางอะไรประมาณนี้ แบบนี้ เวลาออกกำลังกายถ้าเราเอามือถือไปด้วย เขาก็จะซิงค์ใช้ จี พี เอส ของตัวมือถือ นี่นะครับ ก็จะมีขึ้นแผนที่ แล้วก็มีระยะเวลาที่เราเดิน ซึ่งการใช้งานดูสะดวกสบาย แล้วก็ดูใช้งานง่าย แล้วก็การที่ใช้ จี พี เอส ของตัวมือถือนะทำให้ได้ จี พี เอส ที่แม่นยำ นี่ผมเดินลัดสนามนี่ระบบยังบอกเลยนะ จี พี เอส แม่นยำมาก มาลองฟังเสียงตอนโทรออกดู
เอ ไอ เอส Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ
จากระยะที่เราใส่เนี่ย เราก็โทร ผมได้ยินเสียงชัดเลยนะ ก็คือเวลาที่เราพูดสายก็จะคล้ายกับเปิดลำโพงนะ แต่ถ้าฝั่งที่เราอยู่เนี่ยมีเสียงรบกวนนะครับ ระบบก็จะตัดเสียงทำให้อีกฝ่ายได้ยินเสียงเราชัดเจน Super AMOLED อะไรเนี่ย ดูนะ ดูตรงนี้นะ เล่น แท็กถัดไป นี่ลงมาข้างล่างแล้วนะ ย้อนหลังขึ้นมาข้างบน แท็กถัดไป ลงมาข้างล่าง เราสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้ด้วย สามารถปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมลองสักอันนึง นี่อันนี้นะ กดซิงค์ นี่มาแล้ว ง่ายไหมทุกคน สามารถปรับ customize เองก็ได้ นี่เลือกหน้าปัดนะ อย่างผมเลือกอันนี้ ให้ดูนะ เลือกรูปแบบนะครับ อ่า เอารูปแบบนี้ ยืนยัน ต้องการมีโหมดอะไรบ้าง ใส่เข้าไป เลือกสีได้ นี่เห็นไหมหรือว่าจะเลือกเป็นแบบดิจิตอลก็ได้ เยอะไหมมีอะไรให้เราปรับเล่นเยอะกด sync เลย โอ้โหนี่ อันนี้คืออันที่เราปรับ customize เอง เท่ไหม <laughs> คำสั่งต่างๆเราก็สามารถปรับได้จากในแอป เรียกว่าครบเลยนะ แล้วก็ในส่วนของฟอนต์ตัวหนังสือ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะ ฟอนต์ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวอักษรไม่ลอย ดูไม้เอก ดูสระอึ ไม้หันอากาศกาลันนี่ไม่ลอยนะครับ เอ๊ะ เครื่องมือนี่ไม่มีไม้เอกซะแล้ว <laughs> สงสัยได้ประมาณนี้ อ่า ผมจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งาน Chat จี พี ที เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ผู้ช่วยเสียง ถ้าเป็นฝั่ง Android ก็จะเป็น Google Assistant แต่ถ้าเป็นฝั่ง iOS ก็เรียก Siri อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะ เปิด TikTok ฮึมเป็นไง ดีไหม ถ้าเทียบกับฟังก์ชันการใช้งานวัสดุ ผมว่าคุ้มนะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโปรนะครับ เขาจะมีคูปองส่วนลดมาให้เราด้วย ทำให้เราสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิม ในส่วนของเรื่องราคา เดี๋ยวไปพูดกันท้ายคลิป ไม่ใช่มาแค่รุ่นเดียวนะทุกคน เขามากันถึง ห้า รุ่น ก็จะมี Black Shark S วัน Pro Black Shark S วัน Classic Black Shark S วัน Black Shark จี ที Black Shark จี ที Neo ในส่วนของ Black Shark S วัน Classic ความเรียบหรูที่ลงตัว บอกได้เลยว่าตัวนี้สวยไม่แพ้กันเลยนะ คนละสไตล์เลยนะทุกคน ตัวเครื่องเขามาเวหรูเลยนะ ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วเป็นจอ AMOLED มีฟังก์ชันตรวจวัดสุขภาพของชาว gaming มี Bluetooth Calling กันน้ำระดับ ไอ พี หกแปด ฟังก์ชันตรวจวัดด้านสุขภาพครบ มีฟังก์ชันตรวจจับและวัดคุณภาพการนอนอย่างละเอียด และเขาก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง Black Shark S วัน Smart Watch ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แทบจะเหมือนของ เอส วัน Classic เลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดูราคาย่อมเยา ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น เขาจะมีคูปองส่วนลดให้เราลดสูงสุด สี่ร้อย บาท ก็จะมี Black Shark S วัน Pro ราคาจะเหลืออยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Black Shark S วัน Classic สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Black Shark S วัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Black Shark จี ที หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ Black Shark จี ที Neo หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Black Shark Smartwatch เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ